ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อสถานศึกษา มีกิจกรรมร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โครงการสอนระยะสั้น การฝึกอบรมเสริมสร้างวิชาชีพในชุมชน ในการมีส่วนร่วมของชุมชน ต่อการจัดการศึกษา วิทยาลัยมีการประชุม สำรวจความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาร่วมกัน กำหนดวิสัยทัศน์ และเป้าหมาย การจัดการศึกษาโดยมีสมาคมและชมรมศิษย์เก่าที่เข้มแข็ง คอยให้การสนับสนุน ทำให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ทำให้เกิดโครงการและกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคมมากมาย จนทำให้เห็นผลงานเชิงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ชุมชนเองก็ให้การสนับสนุนสถานศึกษาอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง นอกจากนั้น สถานศึกษาเป็นแหล่งวิทยากรในการให้ความรู้และบริการชุมชน